อาร์เซนอลจะสามารถผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศได้หรือไม่เปเอสเฌจะให้คำตอบในวันนี้กดติดตามไว้เลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Football Gaming TM16 ขอนำคุณผู้ชมมารับชมรายการจำลองการแข่งขันในศึกฟุตบอล UEFA Champions League รอบเซมิไฟนอลคุณผู้ชมครับ ตัดเชือกในนัดนี้ 4 ทีมสุดท้ายครับมาที่สนาม Parc des Princes ครับ นัดนี้ครับทางเจ้าบ้านเปเอสเชครับหรือปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับต้อนรับการมาเยือนทีมอาร์เซนอลคุณผู้ชมครับที่ต้องการที่จะทะลุผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศกันครับ นัดนี้จำลองการแข่งขันผ่านตัวเกม EAFC 25 และทาง Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุกรับหน้าที่ฝึกภาคบรรยายความสนุกความมันส่งตรงถึงคุณผู้ชมทุกท่านครับ ในส่วนของการแข่งขันจริงในนัดนี้นะครับวันที่ 8 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ครับมีนัดกัน 2 นาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทยคุณผู้ชมติดตามรับชมในเกมการแข่งขันจริงให้ถูกลิขสิทธิ์ในทุกแพลตฟอร์มนะครับ เอาละครับตัวนี้เหล่าผู้เล่นทั้ง 2 ทีมสัมผัสมือกันเลยครับ ลูกทีมหลุยส์เอลิเก้ครับคุณผู้ชมผู้รักษาประตูเป็นดอนนารุม่าครับแนวรับมีทางฮาคิมี่ด้วยนะครับบาโชมาคินยอสนะครับโอ้แล้วมีเมนเดสครับแดนกลางตัวนี้มีวิทินยาลุยส์เนเวสครับส่วนแดนกลางมีเดมเบเล่นะครับบาโคล่ารวมทั้งควาลัสเคเลียครับสามประสานแดนหน้าพร้อมที่จะลุยสู้กับทางอาร์เซนอลครับโอ้โห ในส่วนของนัดแรกทางปารีสแซงต์แชร์แมงสามารถไปเอาชนะที่บ้านของอาร์เซนอลที่เอมิเรตสเตเดียมได้1-0ครับ โอ้แต่ไม่มีกฎ away goal นะครับดังนั้นอาร์เซนอลตามหลังเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นครับเดี๋ยวรู้กันเลยครับว่านัดนี้จะเป็นอย่างไรครับโอ้โห เตรียมสนุกเตรียมมันครับยินดีต้อนรับทั้งปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับและทางแฟนของอาร์เซนอลครับ มาตัวนี้มิเกลอาร์เตต้าคุณผู้ชมครับนำทัพโดยผู้รักษาประตูครับมีดาวิดรายาครับแนวรับมีคิริโอซาลิบาครับมีเบนไวท์เลวิสเกลลี่ครับแดนกลางมีโทมัสปาเตดิคันไรส์เอนนาวารีนะครับรวมทั้งแดนหน้ามีมาริโน มาติเนลลี่ครับและทางซาก้าผมที่จะสนุกจะมันกันเต็มที่ครับคุณผู้ชมครับ กำลังใจสุดสำคัญในนัดนี้คุณผู้ชมเพียงแค่คุณผู้ชมกดติดตามครับกดไลค์ครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดความสนุกความมันกับที่นี่ครับ Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุกตรงนี้เกมเริ่มคุณผู้ชมครับ 90 นาทีสุดตื่นเต้นในเลกที่ 2 ตัวนี้จะเป็นอย่างไรลุยกันเลยครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงครับบอลมีตบมาขวาลึกๆเข้ามาถึงรายาครับเจ้าบ้านเป็นฝ่ายเคียวบอลก่อนครับบุกจากซ้ายมาขวาในชุดสีน้ำเงินโกมาท่าครับคุณผู้ชมครับ ส่วนทางอาร์เซนอลครับตอนนี้ลำเลียงบอลของตัวเองอยู่ครับมาในชุดสี ลายคลามม่วงนะครับออกฟ้าๆด้วยสวยงามเหลือเกินครับบุกจากขวามาซ้ายครองบอลในตอนนี้ครับ เอ็นมาเนรี่ครับวันนี้ได้รับโอกาสแทนมาติโนเดกานะครับที่โอ้โหดูครับ ยังต้องลุ้นครับมีข่าวว่ามีอาการบาดเจ็บคู่กับทางยูเลียนทิมเบอร์ด้วยนะครับดูครับฝั่งขวาเป็นไว้จะเอาอยู่หรือไม่ครับดวลตรงนี้ครับบาโคล่าดึงจังหวะแล้วดูครับโยกมาเดมเบเล่กดโอ้โห ลอยตัวไปเซฟของดาวิดรายาครับ โอ้โหดูเปิดมาครับ นัดที่ผ่านมาเดมเบเล่นี่ไม่ได้ลงนะครับ <laughs> ในส่วนของการที่ พวกเขาไปเล่นในศึกของลีกเอิงครับ ก็พ่ายต่อสตาร์บวกมา 1-2 ครับโอ้โหมุ่งเน้นในส่วนของการ ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศเช่นเดียวกับอาร์เซนอลเลยครับเดี๋ยวดูครับใครจะทำได้ดีกว่ากันแต่ตรงนี้ครับเซฟของรายาสำคัญเหลือเกินครับโอ้โหดูครับ มากับลูกตั้งแต่ตรงนี้ครับ บอลที่โยนเข้ามาบอลพักอกครับเลวิสเกลลี่ ดึงจังหวะแล้วไหลโอ้โหต้องระวังครับ เคียว แล้วปารีสแซงต์แชร์แมงเล่นในบ้านของตัวเองดูครับเน้น pressing แดนบนไม่ให้ขึ้นบอลง่ายแต่คิวอแก้ไขตัวนี้สวยครับ เลวิสเกลลี่ ให้มาที่ทางเมริโน่ครับ ฝั่งซ้ายมาร์ติเนลลี่ดูครับผิวผ่านฝากเข้ามาที่ดิคไรแปะบอลย้อนใหม่ครับ ไร จ่ายไปติดแล้วยังไงครับมีกระชอเข้ามาที่เมริโน่ เอ็นวาเนรี่ครับให้มาบูกโยซาก้าลุยเองครับขอซัดโอ้โหตรงนี้ ว่ามีจังหวะที่ซัดแล้วติดบล็อกครับเรียกเป็นลูกเตะมุมได้ครับมาแล้วครับอาร์เซนอลครับโอ้โห ทางฮาคิมี่มาลงมาเล่นมารับได้ทันครับ ผลงาน5นัดล่าสุดของทางเปเชนี่พวกเขาแพ้2นัดเสมอ1แล้วก็ชนะ2นะครับเอาแต่ตรงนี้ดูครับสกัดทิ้งมาก่อนบอลตกตรงไหนครับเนเบเล่เก็บบอลได้ ฮาคิมี่ครับพาบอลขึ้นมาเอง จังหวะ ลุยมาข้างหน้า ดวลกันเลวิสเกลลี่ตัดเข้าในมาครับ เดมเบเล่แหมโดนทำลายจังหวะโดยโทมัสปาเต้ครับ ในแมตช์แรกนี่ทำให้เห็นเลยครับว่าการขาดหายไปของโทมัสปาเต้มีผลเลยครับ เอาตรงนี้กลับมาแล้วครับเดี๋ยวดูครับรูปเกมจะเป็นอย่างไรครับตรงนี้ยัง 0-0 สกอร์รวมเปเอสเชยังได้เปรียบอยู่ครับขึ้นนำไป 1-0 แต่ตรงนี้มาแล้วครับไรแหมจะลุยขึ้นมาข้างหน้าแต่โดนดักแล้วต้องเร่งกลับตำแหน่งของตัวเองก่อนครับ เมนเดส หุบเข้ามาเล่นข้างใน จังหวะบอลแปะคืนครับนี่ครับโทมัสปาเตนี่อะไรครับโอ้โห มิดฟิลด์แดนกลางที่แฟนบอลอาร์เซนอล อยากจะเห็นจริงๆครับแล้ววันนี้ได้ลงแล้วครับ บูกายโซกา ให้มาแล้ว จังหวะจะยัดซ้ายไม่ถึงทางมาติเนลลี่ครับ เดเบเล่ แปะบอลมาข้างหน้าตวัดเร็วๆฝั่งซ้าย เอาเลยครับเมนเดสตบบอลเข้ามาเอาแล้วตรงกลางมีพื้นที่ควิชามีดีตรงนี้ 1-0 เลยครับโอ้โหปารีสแซงต์แชร์แมงครับขึ้นนำอาร์เซนอลไปก่อนครับ1-0ครับ โอ้โหแล้วตรงนี้กระหึ่มที่ Parc des Princes ไปก่อนแล้วครับ โอ้โหสกอร์รวมตรงนี้เป็น2-0ครับ โอ้ดูครับปารีสแซงต์แชร์แมง โอ้จากจังหวะที่ขึ้นเกมสวนมาครับตวัดเร็วๆตรงนี้ ดีไซก้อยเบียร์เสาแรกขึ้นนำไปก่อนเลยครับสำหรับทาง โอปารีสแซงต์แชร์แมงครับสกอร์รวมตรงนี้ โอหนีอีกแล้วครับ 2-0 ครับ โอ้ส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลคุณผู้ชมครับผลงาน5นัดล่าสุดของพวกเขาเนี่ย โอ้ก็ชนะได้2นัดนะครับ3นัดล่าสุดนี่ไม่ชนะใครครับก็แบ่งเป็นเสมอแล้วก็พึ่งพ่ายมา2นัดติดครับอ้าวตรงนี้เป็นกำลังใจให้ทั้งอาร์เซนอลและปารีสแซงต์แชร์แมงครับ ยังมีโอกาสได้ลุยต่อครับขวาซาก้าขอลองกดเลยครับโอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับ ไม่จบง่ายๆครับบูกาโยซาก้า โอ้โหซัดลอยๆครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องพุ่งแรงเท่าไหร่ครับแต่ทิศทางดีพอครับมาดื้อๆเลยครับสกิดตรงนี้นอกกรอบครับจับหนึ่งจังหวะลอดขาปาโชไปด้วยครับ โอ้โห ดูครับอย่างนัดแรก โอโนนารุมา ผู้รักษาประตูจากอิตาลีครับเหนียวหนึบเลยแต่ตรงนี้ไม่ไหวแล้วครับ โอซาก้าซัดดีจริงๆครับ โอ้ลุ้นประตูยอดเยี่ยมของโอ้โห ช่องของเราในสัปดาห์นี้เลยก็ว่าได้ครับ2-0จริงๆกลับเข้าสู่เกมแล้วครับ1เท่าตรงนี้ครับอาร์เซนอลไล่ตามเปเอสเชมาในสกอร์รวมตรงนี้1-2ครับ โอ้โหมันแบบนี้คุณผู้ชมกดติดตามไว้เลยครับเอาแล้วบอลตรงนี้เดมเบเล่มาใหม่กดบ้างตรงนี้โอ้โหดูครับดาวิดรายาลอยตัวไปปัดแล้วออกหลังครับโอ้โหดูครับสวนมาอีกที ลูกทีมหลุยส์เอเลเก้ โอ้ยังเน้นในทุกจังหวะเหมือนกันครับ บอลโยนเข้ามาโอ้โหออกไปไม่เจอบอลครับรายาโอ้แล้วออกหลังโอ้โหดูครับ โอ้ต้องตั้งสติดีๆครับแนวรับอาร์เซนอลครับเดี๋ยวดูครับเจอบอลไหมครับเนี่ยครับโอ้โหเจอเหมือนกันครับมาควินยอส โอ้โหมีมงไปแต่เจ้าตัวยังชกได้อยู่ครับ โอ้ความมั่นใจนี่สำคัญจริงๆครับ อ้าวเรียนคุณผู้ชมตรงนี้ก่อนนะครับ ในการจำลองการแข่งขันเนี่ยแอดมินจะจำลองเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับตัวเกมจะเป็นตัวที่รันนะครับผลการแข่งขันเนี่ยก็เข้าใจตรงกันนะครับแอดมินพากย์เติมความสนุก ไปเท่านั้นเองครับโอ้โหก็ รับชมด้วยความเข้าใจและความสนุกความบันเทิงครับแข่งขันจริงก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมอยู่แล้วคุณผู้ชมลุยต่อครับมา เอ็นวาเนเร่ พลิกม้วนตรงนี้เข้ามาบูโยซาก้าตรงกลางครับเมริโน ดึงกลับมาซาก้าเอาแล้วครับมีวิ่งนำมาข้างหน้าเมเนเร่ วันนี้ ได้โอกาสแทนโอเดกาดนี่ต้อง โชว์ฟอร์มหน่อยครับ ดูแม่จังหวะจิ้มของทางมาคินยอสดักได้แม่นยำเลยครับ ซาก้า มาเองครับมาที่มาเตลี่ดีดมาซาก้าจะตัดหลังตรงนี้เมนเดส จังหวะเอมาเนรี่ ขยับไปไม่ถึงบอลแล้ว กลับมาเป็นการตั้งเกมของทางปารีสแซงต์แชร์แมง ควาลัสเคเลีย มีฝากเข้ามาตรงกลางเนเวสจะวิ่งแข่งครับมาเลวิสเคลลี่ จังหวะตรงนี้ทำหน้าที่ได้ดีครับแล้วเกมกำลัง จะเข้าสู่ครึ่งชั่วโมงแล้วผ่านครึ่งชั่วโมงในเกมไปแล้วครับ ลุยต่อครับ เมริโน ยัดมาดูชิง 1-2 ครับ เอาละครับบอลแปะมาถึงมาติเนลลี่ พยายามจะหาช่องเจาะอยู่ครับแล้วยกตักตรงนี้มาแม่ปาโชแม่ยังใช้ความสูงใหญ่แต่ตรงนี้กระดกมาซาก้าซัดประตูที่ต้องการมาแล้วครับคุณผู้ชมครับโอ้โห32 นาทีผ่านครับ โอ้แล้วเป็นบุกโยซาก้าครับคุณผู้ชมครับ เอาเลยครับประตูที่ต้องการกับบทบาทที่สำคัญดูกระดกข้ามปาโชเหนือเหนือเลยครับ โอ้โหเรียกเสียงเฮให้แฟนอาร์เซนอลตรงนี้กลับเข้าสู่เกมแล้วครับ โอ้โห กดตรงนี้ โอ้โห ดูครับ ต้องให้เครดิตเต็มๆกับบูกโยซาก้าแล้วครับคุณผู้ชมครับ รออะไรแล้วครับกดติดตามสิครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โหเดือดเดือดกันต่อครับสกอร์รวมตรงนี้2 เท่าแล้ว อ้าวเลยครับอาร์เซนอลเตรียมเอาคืนแต่ดูครับเปเชไม่ยอมง่ายๆครับกลับมาใหม่เมนเดสดีดมาถึงเจ้าเนเวสแล้วพลิกมาตรงนี้เดเมเล่ดึงแล้วพิวเข้ามากดตรงนี้โอ้โห แม่มุมกล้องเหลือเกินเลยครับนึกว่าหายซะแล้วครับโอ้โหเราซัดตรงนี้ หนีทางสลิบาได้แล้วครับ โอ้แต่มันหนีเสาออกไปด้วยครับ โอ้ยเดือดเดือดเหลือเกินครับ ข่าวล่าสุดที่แอดมินเช็คมาเบื้องต้นเนี่ยทางมิเกล อาร์เตต้าเนี่ยโอ้โหพยายามบอกลูกทีมเลยครับในนัดที่พวกเขานัดล่าสุดนะครับพ่ายต่อบอร์นมัธมานะครับ1-2เนี่ยหนึ่งในนั้นดีคันไรท์ที่จับบอลตรงนี้ครับเป็นคนซัดประตูนำก่อนแต่แม่ถูกพลิกแซงครับนั่นสร้างความผิดหวังความโกรธความหงุดหงิดครับอาร์เตต้าแจ้งเลยครับว่าจะเป็นพลังในการมาคว้าชัยชนะตรงนี้แล้วผ่านเข้ารอบไปให้ได้ครับเอาให้กำลังใจให้กำลังใจครับลุยกันต่อครับบอลจิ้ม 1-2 มาเลยครับมาตี้ตบเข้ามาแล้วดีแคนไรมาแล้วครับเหลือแค่ธงเท่านั้นครับโอ้โห 3-1โอ้โหโดนนำก่อนตรงนี้มารัวเลยครับอาร์เซนอลครับ โอ้โหเดือด เดือดเดือดแบบนี้ เต็มเต็มครับคุณผู้ชมครับดูจังหวะที่จิ้มมาครับ 1-2 แล้วมาติเนลลี่ตบเข้ามาตามนัดตรงนี้ดีแคนไรครับ โอ้โหดูครับจังหวะปาดเรียดมาแล้วนี่ครับกดไปโอ้โหโดนารุมา โอ้นัดที่ผ่านมาเซฟกระจุยครับ โอ้ตรงนี้โดนซัดกระจายไปเลยครับ 3-1 ครับอาร์เซนอลพลิกแล้วครับ แซงขึ้นนำเป็น3-2ครับ โอ้เดือดสิครับแบบนี้ครับโอ้โห เอา เกมยังไม่จบนะครับยังมีโอกาสสำหรับทั้ง2ทีมครับทั้งอาร์เซนอลและปารีสแซงต์แชร์แมงครับ โอ้เดือดและมันเหลือเกินแต่ตรงนี้อาร์เซนอลกลายเป็นบอลได้ใจแล้วครับทีมเยือน เอ็นวาเนเร่ โอ้โหลื่นไหลเลยครับดูเท้าสู่เท้าครับ โอกาสของดาวรุ่งเอ็นวาเนรี่นี่โอ้โหมีของครับ เอา มาเต้บอลติดกับเท้าดีเหลือเกินบูกาโยซาก้ามีขึ้นไขว้กลับมาตรงนี้เอาเลยครับพลิกหาช่องจะซัดไกลหรือเปล่า ยังไม่ซัดครับไหลมาเมริโน โอ้โหดูครับ ทางปาโชดันสูงเลยแต่ตรงนี้เอาแล้วครับมีหลุดเดี่ยวตรงนี้มีซัดโอ้โหดอนนารุมามาเซฟมือเดียว โอ้เกือบไปครับแนวรับเปเชปั่นป่วนไปหมดแล้วครับตอนนี้ เอาแล้วตั้งเกมสวนมาเดเมเล่ตรงนี้ซาลิบาครับโอ้โหดักไว้ได้สวยแล้วอาร์เซนอลเดินหน้าเกมรุกต่อแล้วดูครับต้องการที่จะเอาประตูเพิ่มเพื่อความชัวร์แล้วครับ เอาแล้วทดเวลา2นาทีเปเชขึ้นบอลของตัวเองมาบ้างครับ กลายเป็นบอลยาวโดนเจาะเมนเดสหลุดตำแหน่งครับหลุดตำแหน่งแล้วเจอซาก้าหน่อย บอลดีดย้อนมาที่เอ็นวาเนเล่ จับมาตัวนี้จิ้มจิ้มหัวเกือกตัวนี้คืนมาโอ้โหดูครับ เสาเกือบแอสซิสต์ให้ทางมาริโน่ครับ โอ้แต่โดนสกัดไปแล้วตรงนี้จบครึ่งแรกไปก่อนครับเดือดเหลือเกินคุณผู้ชมครับ โอ้โหอาร์เซนอล อะไรจะขนาดนั้นแหละครับ โอ้ยแล้วดูซาก้าครับกับโอกาสซัดประตูของ เจ้าตัว ว่าโอ้เปลี่ยนเป็นประตูได้สวยงามเหลือเกินครับ ระหว่างนี้ครับเดี๋ยวกลับมารับชมเกมในส่วนทางครึ่งเวลาหลังครับตอนนี้ปารีสแซงต์แชร์แมง 1อาร์เซนอล 3ครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลเพื่อความบันเทิงครับเลข 2 รอบตัดเชือกครับ ใครจะผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศตรงนี้ 3-1 ที่อาร์เซนอลขึ้นนำสกอร์รวมอยู่ 3-2 ครับทีมเยือนอาร์เซนอลมีลุ้นเข้ารอบไปก่อนแล้วครับ คุณผู้ชมเป็นแฟนคลับทีมไหนกันบ้างครับคอมเมนต์มาให้กำลังใจทีมรักกันหน่อยครับทั้ง2ทีมครับโอ้โหหรือคุณผู้ชมเป็นแฟนคลับช่องของเราก็บอกมาได้เลยครับโอ้แอดมินอ่านแล้วชื่นใจทุกคอมเมนต์ครับผม มาบอลทุ่มครับอาร์เซนอล ลุยกันต่อตรงนี้ครับ โทมัสปาเต้ บอลตบกลับเข้ามาที่มาเนดี้ อ้าวซาก้าให้มามาติเนลลี่ครับย้อนมาดิเคนไรท์ วันนี้เพิ่ง ลงเล่นให้กับสโมสรอาร์เซนอลแป๊บเดียวครับ100 นัดเข้าไปแล้วครับโอ้โหความภูมิใจของดิเคนไรท์ครับเอามาติเนลลี่ มี ดึงย้อนม้วนมากลับมาใหม่ครับเลวิสเกลลี่เคาะเล่น 1-2 ครับ บอลย้อนมา ดิเคนไรท์บอลต่อโซนมาซาก้าซัดตัวนี้ติดบล็อกเอาใหม่แม่จะจ่ายไม่หลุดครับ แต่มาติเนลลี่ตรงนี้ วิ่งทำทางได้ดีเหลือเกินครับมงย้อนมาอีกครั้งหนึ่ง อุสมานเดเมเล่ตวัดมาข้างหน้า เอาเบนไว้เกือบไปเล่นยากครับโอ้โหดูครับ ว่าจังหวะที่บาโคล่า โอ้โห มาลุ้นกันเลยครับ โอ้เดี๋ยวต้องดูนะครับในส่วนของกำลังของอาร์เซนอลเนี่ยโอ้โหนัดที่ผ่านมาที่เล่นกับทางบอร์นมัธนัดล่าสุดนี่โอ้โหนี่ก็แทบจะใช้ชุดใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับ โอ้โหแต่เดี๋ยวดูครับกำลังวังชาจะเป็นอย่างไร ดูครับแต่ ปารีสแซงต์แชร์แมงในนัดที่เจอกับทางซาบวกนี้ โอ้เขานี่ก็แทบจะพักตัวจริงทั้งหมดเลยครับดูครับ แรงจะตกไหมเดเบเล่ให้มา โทมัสปาเตสมีแปะย้อนเข้ามาที่รายะแล้วไหลตรงนี้โอ้โหช็อตแก้ไขทำได้สวยครับอาร์เซนอลมาต่อครับดิคันไรท์แทงทะลุช่องดูครับคุ้มค่าไหมครับดิคันไรท์โอ้โหแล้วแทงตรงนี้แม่ล้ำหน้า โอ้โหแต่ส่วนตัวแอดมินชอบดิคันไรท์จริงๆนะครับโอ้ตั้งแต่ที่เล่นกับทางเวสต์แฮมเนี่ย มิดฟิลด์ตัวรับมันสุดจริงๆครับแล้วกลายเป็นเล่นเกมรุกก็ดีเช่นเดียวกันครับ56 นาทีผ่านครับปาโชถูกถอดออกแล้วใช้ทางเฮอร์นันเดสลงมาครับ ในส่วนของทางเปเชครับตอนนี้ไล่ตามเพียงแค่ลูกเดียวครับกับผู้เล่นหมายเลข12นั่นคือแฟนโบนะครับ โอ้ยังมีหนุนหลังอยู่เอาแต่ดวลกับอาร์เซนอลตัวนี้มาเอาแต่ตัวนี้ซัดตรงนี้โอ้โหเสา โอ้โหฟาเบียงลุยส์ โอ้ยแฟนเปเชครับ โอ้ยลุกมาแบบนี้แม่ ยังไม่ได้ประตูโอ้โหเสาบิดเสาเบี้ยวเลยคุณผู้ชมครับโอ้โห สมจริงเหลือเกิน บอลเล่นสั้นตรงนี้มา เอ็นวาเนเร่ เล่นกับโทมัสปาเตเลวิสเกลลี่ครับพลิกตวัดมาโอ้โหตวัดเร็วไปหน่อยครับโดนดักได้แล้วบอลพักที่วิทินยา โอ้มิดฟิลด์ตัวจี๊ดชาวโปรตุเกส เอาละครับตัดเข้ามาข้างในเดเมเล่มีพื้นที่ได้ส่องโอ้โหเซฟ อุ้ยส่งมาแต่เซฟคืนครับเบนไวไปฉกมาได้ครับโอ้โหดูครับ เอาบอลพลิกมาริโน่ ข้างหน้ามีโดนกวาดเจ้าเนเวสแล้วยัดใหม่ครับ แล้วตบซ้ายมา ซ้ายของควาสเกเลียให้มาเดเมเล่พลิกตรงนี้ซัดโอ้โห มาทีแล้วครับ โอ้โหนี่ก็เปเชนี่มีเท่าไหร่ก็ต้องใส่ให้หมดครับแล้วนี้ถอดแล้วครับเอมาเนรี่ครับแล้วให้ทางมาติโนเดกาดลงมาครับ โอ้นี่ก็อยู่ที่ช่วงที่ ต้องให้กำลังใจโอเดกาดเหมือนกันครับที่ โอ้มีฟอร์มที่ กระเตื้องแล้ว ให้กลับมามีฟอร์มดีครับให้กำลังใจโอเดกาดด้วยนะครับ เลวิสเกลลี่ครับ เล่นกับโทมัสปาเต้ ดูการมีปาเต้นี่แดนกลางของอาร์เซนอลเสถียรขึ้นเลยครับ คิวิอ โอเดกาดเอาเลยครับได้พักไปดูฟอร์มของตัวเองครับ สมาธิตรงนี้มาใหม่ย้อนมาชิง 1-2 ซาก้ากลับมาดีคันไรโอ้โหเอาแล้วตรงนี้หมู6ครับโอ้โห ไปพลาดง่ายๆครับ โอ้เสร็จเลยครับแล้วเป็นดีแคนไรครับเพิ่งฉลอง100 นัดกับอาร์เซนอลมาหมาดๆครับ แล้วดูครับหันหน้าอุ้ยไม่ใช่แฟนอาร์เซนอลโน <laughs> เบา โอ้ยดูครับจังหวะซัดมาแล้วโอ้โหเรกาดไปปั๊มบอลเอาชนะมาได้ครับโอ้ยอย่างนี้ตีเป็นแอสซิสต์ได้ไหมครับคุณผู้ชมครับ <laughs> ให้ไหมครับให้แอสซิสต์โอเดกาดไหมครับแต่ตรงนี้เทก่อนแล้วครับ อูกับประตูที่ต้องการของอาร์เซนอลเลยครับ โอ้โหครับคุณผู้ชม อ้าวจูเลียนทิมเบอร์ โอ้นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แฟนอาร์เซนอลลุ้นที่อยากให้ลงมาเหมือนกันครับเพราะว่าสามประสานแนวรุกทั้งเนมเบเล่ควิชาบาโคล่านะครับ โอ้จี๊ดจ๊าดเหลือเกินครับ อ้าวก็ขอให้หายเจ็บกลับมาเร็วๆนะครับ อ้าวแต่ตรงนี้ฝั่งซ้ายครับควิชา จะตัดเข้ามาข้างในวันนี้เบนไวท์ทำหน้าที่ได้ดีเหลือเกินครับ โอ้โหแล้ว ไม่เสียเตะมุมด้วยครับ เอามีเท่าไหร่ใส่ให้หมดแล้วครับซาเดเอเมเร่มีลงมาไฟเพียงหลุยครับ ดูครับผลงาน 5 นัดล่าสุดนะครับเปเอสเชเนี่ยสามารถเอาชนะอาร์เซนอลได้เพียงแค่นัดเดียวนะครับเสมอ 2 และอีก 2 นัดเนี่ยก็เป็นอาร์เซนอลที่สามารถชนะได้นะครับ ตรงนี้ 70 นาทีผ่านครับ ดีคันไรส์ย้อนมาครับทิมเบอร์ มาติเนลลี่ พาบอลไปเองครับไลมีชี้ข้างหน้าครับแล้วให้ครับให้แล้วจับได้หนึ่งดีดคืนโอเดกาดกับความมั่นใจตรงนี้มาแล้วครับโอ้โห5-1อาร์เซนอลมาเอาคืนครับ โอ้โหชนะบ้านอาร์เซนอลได้ตรงนี้อาร์เซนอลขอชนะคืนครับโอ้โหดูครับแฟนบอลที่เดินทางมาจากประเทศอังกฤษ โอ้เรียกเสียงเฮได้เลยครับแล้วไรได้แอสซิสต์แล้วจบโดยโอเดกาดกับประตูที่เรียกความมั่นใจครับโอ้โหซัดตรงนี้งามหยดครับ เดือดเดือดไปเลยครับอาร์เซนอลครับ โอกาสขยับเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ โอ้อาร์เซนอลเริ่มเข้าใกล้มากยิ่งขึ้นแล้วครับ โอ้สกอร์รวมตรงนี้5-2ครับอาร์เซนอล ขึ้นนำแต่ดูครับ เปเชยังสู้ครับเดมเบเล่ เจอรุมแล้วครับคิวิออมาดักจังหวะได้สวย เกมสวนครับ มาติเนลลี่ตบกลับเข้ามาที่ทางดิคันไร บอลย้อนมาใหม่ครับชิง 1-2 ครับไรส์ให้มาตัวนี้จับ1มาติเนลลี่ยกมาว่างๆซากาโมงสวนเรียบร้อยครับโอ้โห ดูครับวันนี้ อุ้ยแนวรุกอาร์เซนอลดุเหลือเกินครับ มาซาก้ามงสวนเข้าไปเลยครับ โอ้โหดูตรงชมตั้งแต่มาติเนลลี่ครับมองไว้ก่อนอยู่แล้วครับแล้วแม่นยำครับลอยตัวไปเทคคนเดียวโอ้ยควิชาแกลงมาช่วยครับแบ็กซ้ายไปไหนครับเนี่ย อุ้ยดูครับหลุดตัวประกบแบบนี้ซาก้ามงย้อนสอนสวนเข้าไปเลยครับ 6-1 ครับสกอร์รวมตรงนี้ อยู่ที่ 6-2 ครับ โอ้โหดูครับ อาร์เตต้า อุ้ยดูครับกับถ้วยที่ต้องการกับแม่บิ๊กเอียสอย่างยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ บอลชิง 1-2 ครับยกตักโด่งขึ้นมา บอลบ่งตรงนี้บาโคล่าให้มาที่อุสมันเดเบเล่ครับย้อนมาใหม่ครับวิทินยา รอเพื่อนเติมครับแล้วเติมแล้วเอาแล้วครับ ควารัสเคเลีย ตบเข้ามาแล้วตรงนี้เดเบเล่ฮู้ฮูดูครับ ว่าโอกาสของปารีสแซงต์แชร์แมงก็มีนะครับโอ้แต่วันนี้1เสา1คานไปแล้วครับ ยังไม่ได้แล้วลุยต่อฮาคิมิ เวลายังไม่หมดก็ขอสู้แล้วสู้ซัดตรงนี้โอ้โห ดูครับรายา เหลือก้ำเหลือเกินเลยครับวันนี้เหนียวจริงๆครับ อ้าวแล้วอาร์เซนอลถอดไปพักบ้างเลยครับให้โอกาสทางราฮีมสเตอร์ลิงลงมาครับ เปเช่มีเปลี่ยนตัวเช่นเดียวกันครับรามอสส่วนหน้าโปรตุเกสครับลงมาในส่วนโอ้แทนบาโคล่าตรงนี้บอลเอาเหมือนไปตั้งให้แล้วซัดตรงนี้ติดคิวิออแล้วผู้ตัดสินมีเป่าครับ อุ้ยกลายเป็นจุดโทษหรือเปล่าครับแต่ตรงนี้กล้องจับที่คิวิออครับ อ้าวเกิดอะไรขึ้นครับจังหวะบอลตั้งแล้วซัดตรงนี้ เฮ้ยโดนหน้าขาครับคุณผู้ชมครับ เอาแล้วฟาวอะไรครับเนี่ย เอาจุดโทษเฉยเลยครับทีนี้ แฟนปารีสยังหวังประตูนี้อยู่ครับเรามาครับ2-6ครับ โอ้สกอร์รวมตรงนี้ไล่มา 3-6 ครับกับไม่ถึง10นาทีสุดท้ายก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับ โอ้แล้ววิทินยา มาเดือดมาดีใจกับเพื่อนครับดูครับย่องสาวเท้าขึ้นมาแล้วโอ้รายาพุ่งไปก่อนครับ โอ้โหวิทินยาเห็นแบบนี้ก็เลือกอีกทางหนึ่งเลยครับ โอ้โห ดูครับลุยเลเก้ ยังกระตุ้นลูกทีมอยู่ครับความเดือดความมันแบบนี้คุณผู้ชมครับ กดติดตามไว้เลยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดความสนุกในทุกคลิปการแข่งขัน ที่เราได้ให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับความสนุกความมันกับคุณผู้ชมโอ้โหเอาแต่ตรงนี้มาเซอร์ลิงมา มีจังหวะเป่าอะไรครับ เช็คโปรแกรมกันหน่อย โปรแกรมในนัดถัดไปคุณผู้ชมครับในส่วนของทางปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยเดี๋ยวพวกเขาจะกลับไปเล่นที่ลีกเอิงคุณผู้ชมครับฟุตบอลลีกของฝรั่งเศสครับปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยจะไปเยือนทางมองปลีเยนะครับวันที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ครับส่วนอาร์เซนอลจะไปเล่นบิ๊กแมตช์เลยคุณผู้ชมครับจะไปเยือนหงแดงลิเวอร์พูลครับโอ้โหดูครับก็เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก อันดับที่ 20 นะครับของสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลก็แสดงความยินดีตรงนี้ด้วยนะครับแต่อาร์เซนอลที่ไปเยือนลิเวอร์พูลนี่มาสู้แบบเต็มสูบแน่นอนครับ11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 คุณผู้ชมอยากให้อาร์เตต้าจัดชุดแบบไหนครับชุดใหญ่เจอลิเวอร์พูลหรืออยากให้จัดเป็นชุดสำรองลงไปเพื่อเน้นยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกถ้วยนี้ครับ โอ้โห ดูครับ เฮอร์นันเดส ยกขวาขึ้นมา ฮาคิมี่หม่งย้อนมาที่ทางเฮอร์นันเดส ตรงกลางครับจอห์นเนเวสกลับไปใหม่ บอลที่ชิง 1-2 ตรงนี้ยกมาได้สวยงามเหลือเกิน อุสมานเดเบเล่ มาแล้วครับสวนพลิกตรงนี้ธงมาครับลามอสโอ้โหดูครับแนวรับอาร์เซนอลมาดักลายล้ำหน้าได้สวยครับเดี๋ยวดูครับจังหวะที่ดึงขึ้นตรงนี้เป็นซาลิบาคุณผู้ชมโอ้โห ดันขึ้นนิดเดียวเท่านั้นครับ เทคนิคนี้คุณผู้ชมสามารถเอาไปใช้ได้นะครับแนวรับที่ต้องใช้การเช็คลายเช็คล้ำหน้านะครับ เอาสเตอร์ลิง วัดความเร็วกันหน่อยครับแต่ทางเฮอร์นันเดส ยังดักทางแก้ไขไว้ได้อยู่ครับ เอาบอลพักอกครับควาสเคเลีย มาลุยตรงนี้ลามอสโดนดักไปแล้วครับทดเวลา5นาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บตรงนี้ ลูกตั้งเตะของทางเปเชครับ บอลมีศาสตร์ยาวโด่งขึ้นมา บอลบงโอ้โหย้อนครับ แล้วจบแมตช์นี้คุณผู้ชมครับอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับยังมีคู่ของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่จะกลับมาเล่นโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับดวลกับทางแอตเลติกบิลเบาเอาแต่ตรงนี้จังหวะซ้ายโอ้โห บอลเหวี่ยงตรงนี้ทางเดเมเล่ โอ้ได้ลุ้นเลยครับ ดูครับจังหวะอัดตรงนี้ไปบอลพุ่งดีนะครับแต่ไม่ตรงกรอบครับ ต่อเลยนะครับคุณผู้ชมครับแหม นอกเหนือจากคู่ของแมนยูกับแอตเลติกบิลเบาเนี่ยยังมี เชลซีคุณผู้ชมครับเชลซีจะดวลกับทางโยกาเด้นคุณผู้ชมครับ ผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรในการจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงกดติดตามไว้ครับคุณผู้ชมครับสนุกสนานกันเต็มที่เต็มสูบครับ ส่วนคู่ของเราตัวนี้ไม่ถึง1นาทีครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับกำลังจะจบเกมครับ แล้วจบครับโอ้โห ทำได้ครับอาร์เซนอลครับสามารถมาเอาชนะเปเช6-2ครับเดือดๆไปเลยครับสกอร์รวมว่า โอ้โหอยู่ที่6-3ครับอาร์เซนอลสามารถผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศในศึก UEFA Champions League ครับเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าทางบาร์ซ่ากับทางอินเตอร์มิลานจะเป็นอย่างไรนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดกับความสนุกความมันที่นี่เลยครับ Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุก ขอบคุณและสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ